กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง CLP-ART Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้จะมาพบกับผลงานบนผนังกำแพงนะครับเราจะนำผนังกำแพงนี้ครับที่มีรอยคราบหรือเก่าๆนำมา วาดรูปหรือสร้างสรรค์ผลงานใหม่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์นะครับผมโครงการในพระราชดำรินะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผม อันนี้จะเป็นสื่อการสอนของ รายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับโดยที่สถานที่วาดนี้ก็เป็นอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านหนองสะแกจังหวัดพิจิตรนั่นเอง เรามาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าครับสังเกตได้ว่าเรา สี รองพื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงน้ำหนักตัดเส้นส่วนที่ตรงลงน้ำหนักไปแล้วนั่นก็คือพุ่มไม้ข้างล่างนะครับจริงๆเราจะมีแบบนะครับแบบเราก็ดูตามแบบนะครับแบบตัวนี้เราจะได้มาจากครูวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็ส่งแบบมาให้เราวาดนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็พอจะวาดรูปได้เราก็เต็มที่ครับ ที่ในการวาดให้กับโรงเรียนนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เกี่ยวกับสื่อการสอนและเป็นประโยชน์ แก่นักเรียนนะครับ ก็ค่อยๆมาทาสีอย่างเช่นสีเทาเป็นต้นนะสีเทาสีเขียว ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่รายละเอียดกันนะครับผม เราก็มาเริ่มใส่น้ำหนักตัวอื่นบ้างนะครับอย่างเช่นสีน้ำเงินเข้มนะครับนี่ครับที่กำลังทาอยู่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเก็บรายละเอียดกันแล้วครับใส่รายละเอียด ครับนี่ครับผม มาแล้วครับนี่ครับการใส่รายละเอียดครับจะเป็นช่องหน้าต่างหรือจะเป็นลวดลายตามตึกต่างๆนะครับผมโดยใช้อันนี้จะเป็นลักษณะของการตัดเส้นโดยการใช้สีน้ำเงินเข้มนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับช่วงข้างล่างครับเดี๋ยวจะมี กังหันน้ำที่หลังครับเดี๋ยวจะมาเติมที่หลังต่อไปครับอันนี้เป็นการวาด ระบายสีในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผม ไม่เหมือนต้องขอประทานอภัยนะครับ เราทำเพื่อเป็นสื่อการสอนนะครับผม นี่นะครับวิทยาศาสตร์รัชกาลที่ 9 โครงการในพระราชดำรินั่นเองนะครับผมนี่ครับนี่อันนี้เริ่มมาแล้วครับกังหันน้ำนะครับกังหันน้ำ สีสันสดใสมากเลยนะครับผม นี่ครับอันนี้เราก็มาเริ่ม ใส่น้ำหนักสีเนื้อนะครับ สีเนื้อแล้วก็มีสีเนื้อเข้มเนื้ออ่อนครับนำมาเกลี่ยเข้าหากันนะครับเพื่อสร้างมิตินะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มใส่รายละเอียดนะครับผมและนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นผลงานที่ถูกสร้างขึ้นจากผนังที่มีลวดลายเก่าๆนะครับ หรือลวดลายต่างๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ